สวัสดีครับผมอาจารย์ธนายุทธช่างเรือนงามจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ มานำเสนอโครงการร้อยรักที่ฮ่องลมจอย วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรฮ่องลมจอยตำบลธารทองอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เนี่ยนะครับก็มีเอกลักษณ์ที่มีทิวทัศน์สวยงามนะครับไร้คลื่นรบกวนผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็กิจกรรมที่หลากหลายนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นรูปจริงทั้งหมดนะครับท่านสามารถสแกน QR code นะครับเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเป็นวิดีโอประมาณ2นาทีนะครับ ถ้าเน้นย้ำนะครับก็จะมี ท้องฟ้าที่มีคุณภาพนะครับสามารถสร้างกิจกรรมดูดาวได้มีทิวทัศน์ที่สวยงามคือมีดวงอาทิตย์ขึ้นตรงกลางระหว่างเขานะครับมีผลิตภัณฑ์ที่สดใหม่นะครับแล้วก็มีหนองน้ำนะครับที่สามารถสร้างกิจกรรมพายเรือได้นะครับทำให้เราสร้างวัตถุประสงค์ทั้ง3ข้อนี้ครับจากการวิเคราะห์มาก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีเอกลักษณ์ได้มาตรฐานรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจพิเศษนะครับสร้างกิจกรรมที่ส่งเสริมความรักนะครับของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจพิเศษนะครับแล้วก็เพื่อยกระดับมาตรฐานการจัดการท่องเที่ยวของชุมชนด้วยนะครับ กระบวนการพัฒนานะครับเราเน้นการพัฒนาทั้ง3ปีนะครับ ปีแรกนะครับเราตั้งชื่อว่าการพัฒนาอะไรครับพัฒนามัคคุเทศก์ชุมชนนะครับพัฒนา เส้นทางการเดินป่านะครับพัฒนาจุดแคมปิ้งพัฒนาระบบฐานข้อมูลสารสนเทศนะครับแล้วก็ อันนี้สุดท้ายนะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งนะครับในปีที่2เรา ปีแห่งมาตรฐานนะครับเราจะทำมาตรฐานนะครับ แคมปิ้งดูดาวเพื่อขอรองรับมาตรฐานชุมชนอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดนะครับของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์นะครับ เรา พื้นที่เดินป่านะครับเราก็พัฒนาให้เป็นเดินป่าระดับ1นะครับแล้วก็การวิเคราะห์คุณภาพเอกลักษณ์นะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อขอรองรับมาตรฐานชุมชนผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับแล้วก็ เราในปี2เราก็ทำการประชาสัมพันธ์ ร้อยรักที่ฮ่องลมจอยไปด้วยนะครับปีที่3เราปีแห่งความยั่งยืนนะครับเราสร้างเครือข่ายนะครับในการบริหารจัดการการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับแน่นอนมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทำการ วางกฎวางเกณฑ์ของชุมชนกับแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับอันที่2คือเราอยากให้ได้การตลาดที่ยั่งยืนนะครับเราก็สร้างเครือข่ายทางการตลาดไม่ว่าจะเป็นทำโปรโมชั่นกับโรงแรมนะครับทำเป็นแพ็กเกจทัวร์จาก กับที่ต่างๆนะครับ สุดท้ายนะครับเราจะขอรองรับมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยนะครับทั้ง3ปีเนี่ยเราใช้งบประมาณ 250,000 บาททั้ง3ปีนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากโครงการนะครับคือจำนวนมัคคุเทศก์ขอโทษทีครับผลผลิตที่ได้จากโครงการก็คือจำนวนมัคคุเทศก์นะครับผลผลิตจากน้ำผึ้งนะครับผลผลิตจากการแปรรูปอาหารนะครับเส้นทางการเดินป่านะครับชุมชนอนุรักษ์ท้องฟ้ามืด1ชุมชนนะครับระบบสารสนเทศ1ระบบแล้วก็ที่พักในรูปแบบโฮมสเตย์นะครับผลลัพธ์ที่ได้คือมัคคุเทศก์เนี่ยเราอยากให้มี ลักษณะพิเศษนะครับคือสามารถดูดาวเดินป่าแล้วก็ เล่าเรื่องวิถีชุมชนได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับ เราจะขอมาตรฐานมผชนะครับแล้วก็กิจกรรมในการเดินป่านะครับ เราจัด fam trip นะครับ มีความพึงพอใจไม่น้อยกว่าระดับ 80% นะครับ แล้วก็ชุมชนอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดนะครับ เราจะขอมาตรฐานจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ให้และก็ได้รับความพึงพอใจจาก fam trip นะครับ ประมาณ 80% ไม่น้อยกว่า 80% ครับขออภัยครับ แล้วก็เราจะได้ฐานข้อมูลนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็โฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐานโฮมสเตย์ไทยนะครับ ผลกระทบกับชุมชนนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็แน่นอนครับรายได้ของประชาชนเพิ่มขึ้นร้อยละ 20%นะครับ ทางสังคมนะครับจำนวนผู้ได้รับการจ้างงานนะครับ อย่างน้อย 5 นะครับจำนวน อาชีพใหม่อย่างน้อย 2 นะครับจำนวนแหล่ง นี่เป็นสิ่งแวดล้อมนะครับจำนวนแหล่งอนุรักษ์คุณภาพท้องฟ้าจำนวน 1 ชุมชนนะครับ เมื่อสักครู่เมื่อที่วัตถุประสงค์นะครับ เราบอกว่าเป็นกลุ่มสนใจพิเศษนะครับ กลุ่มนั้นนะครับ เราเรียกว่ากลุ่ม3รักครับรักแรกคือคู่รัก อันที่2คือรักครอบครัว อันที่3คือรักสุขภาพครับเราจะจัดทัวร์เป็นช่วงๆนะครับ รองรับทั้ง3กลุ่มนะครับสำหรับกลุ่มที่ฮันนีมูนเนี่ยเราก็ ทำเครือข่ายนะครับ ในอันนี้ในปีที่3นะครับที่ผมเล่าไปนะครับ ในเครือข่ายแพ็กเกจคู่กับโรงแรม organize สตูดิโอถ่ายรูปนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มรักครอบครัวนะครับ เราก็จะทำเพจการเลี้ยงลูกนะครับ ทำกับโรงแรมนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มรักสุขภาพเราก็ทำเครือข่ายกับฟิตเนสแล้วก็งานวิ่งนะครับ แล้วก็คุณค่าของสินค้านะครับ คุณค่าสินค้าเนี่ยเราพัฒนาในปีที่1นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแล้วก็ทิวทัศน์เราไปพัฒนาในปีที่1นะครับ สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเราทำฐานข้อมูลก็ในปีที่1นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ทำให้ชุมชนเนี่ยได้รับ รายได้มากขึ้นนะครับ และอีกทั้งกลุ่มของเราเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านดาราศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Data Science ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมีนะครับ มาช่วยให้ชุมชนเนี่ยได้พัฒนาแล้วก็ มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทำให้ชุมชนที่น่ารักเนี่ยที่เราเคยไปคุยกันเนี่ยแล้วก็ประชาชาวบ้านมีความน่ารักมาก อยากให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ ขอบคุณมาก